สวัสดีค่ะ เบญนะคะ เบญจวรรณสุชาติพงศ์ค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สกลนครสตูล สองพันยี่สิบห้า นะคะ
อ้าววันนี้มาร่วมงานของ Heart to Heart Concert เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเอ่ยวันนี้เดี๋ยวเตรียมเดินแบบไหมครับ
วันนี้มีเดินแบบค่ะ ต้องรอชมเลยนะคะ ตอนเดินแบบค่ะ
อืมครับแล้วเป็นไงบ้างการเตรียมตัวของเราเวที่เราเข้าประกวด
เอ่อ เบญเตรียมเต็มที่แน่นอนค่ะ เวทีของมิสแกรนด์สกลสตูลนะคะ ก็วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด นะคะ เป็นรอบเก็บตัวนะคะ แล้วก็ สิบแปด ธันวาคมก็ final นะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจเบญกันได้นะคะ
อืมเบญมีความมั่นใจไหมครับ
มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เป็นเวทีนางงามครั้งแรกของเบญค่ะ แต่ว่าเบญก็เต็มที่ใส่สุดแน่นอนเลยค่ะ
อืมเบญที่มาที่ไปในการมาประกวดคือยังไงนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เปล่าหรือเป็นอะไรไงมาก่อนเปล่า
อ่า เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย แล้วก็นางแบบด้วยค่ะ แล้วก็
อืม
มีขายของด้วยค่ะ
อืมแล้วไงด้อมเราเยอะยังครับ
ด้อมเหรอคะ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อยากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนมาเข้าด้อมตาโตของเบญกันเยอะๆนะคะ
อ่าแล้วแล้วไงตอนนี้ผู้เข้าประกวดของจังหวัดเราครบคนหรือยังหรือยังไง
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ แล้วก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้อีกนะคะ ถึง สิบหก คนค่ะ
อืมเรามีเพื่อนมามาสมัครด้วยไหมหรือว่าเรามาด้วยตัวเอง
มาคนเดียวเลยค่ะ
มีพี่เลี้ยงไหม
มีค่ะ ทีมพร้อมมากด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกว่า
ทีมพร้อมมาก
เรื่องบีนี่เราสบายอยู่แล้ว
สบายค่ะ พร้อมเลยค่ะ ตอนนี้
ร้องเพลงได้ไหมลูก
หนูร้องได้ค่ะ
อ่าสักท่อนไหมสักท่อนไหมอ่ะ
สักท่อนเหรอคะ
เออ
เพลงอะไรดีนะ
เออ
<laughs> เพลง หนูขอนึกก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพลงอะไรดี
อ่ะโอเค
เจ้าหนุ่ยโยไกล แต่ใจไม่ลืมสตอ อยู่กทมไม่ลืมลูกตอลูกเลี้ยง เจ้าหนุ่ยเหมือนเดิม ยังกินน้ำชุบแกล้งเลี้ยง ไม่ลืมสำเนียง หนังรุงโนรา
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ หนูเป็นหนูเป็นสาวใต้ค่ะ
อ่าเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
ใช่ เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ
อ๋อ
ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ แล้วก็คนใต้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้เบญได้นะคะ
อืมแล้วไงเบญมองมองว่าเราต้องเพิ่มเติมเสริมอะไรอีกสักอะไรงี้ไหมในส่วน
ตอนนี้เบญพยายามเรียนเดินค่ะ เรียนเดินเยอะมากขึ้น เพราะว่าก็เป็นเวทีนางงามครั้งแรกของเบญใช่ไหมคะ เบญก็เลยรู้สึกว่ายังต้องเรียนเพิ่มการเดินอีกเยอะเลยค่ะ
อืม
ใช่ เพื่อให้การโชว์แล้วก็วัน final perfect ที่สุดสำหรับเบญค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างเบญแล้วไปออกงานงานไหนมาบ้างละจ๊ะ
ก็งานออกเรื่อยๆค่ะ งานนี้ถือว่าเป็นงานแรกเลย เพราะว่าเบญเพิ่งประกาศ Road to ไปเมื่อสองวันที่แล้วเองค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามาแบบสตาร์ทช้าแต่มั่นใจเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมค่ะ สดๆร้อนๆ แต่ว่าไฟมาเต็มที่เลยค่ะ
อืมพอดีเห็นบอสก้อยเขาไปมีงานการกุศลไงกกฐินอะไรอย่างเงี้ยไงเลยไม่แน่ใจว่าไปด้วยมาหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ไปค่ะยัง
ยังยังไม่ถึงยังไม่นั่นใช่ไหมอ่าสุดท้ายนี้ฝาก ช่องทางทุกช่องทางแล้วก็ให้แรงเชียร์เลยครับ
ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเบนได้นะคะที่ช่อง TikTok นะคะ เป็นเบน underscore เบญจวรรณห้านะคะ แล้วก็ทุกช่องทางนะคะ สามารถติดต่อเบนติดตามเบนได้นะคะ แล้วก็ฝากด้อมตาโตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
อ่า โอเคจ้า ขอบคุณจ้า